แง่คิดเด็กออกไปจากตัวหนังสือ สมัยก่อนเขาให้เกียรติคนที่บวชมา โยมสังเกตไหมว่าคำว่ามหาเนี่ยใหญ่มากเลยนะยิ่งใหญ่ต่อเรา สึกไปเป็นฆราวาสแล้วเขาก็ยังนิยมเรียกว่ามหาอยู่ นะ เพราะอะไร เพราะคนเหล่านี้เป็นผู้ที่เป็นนักปราชญ์ เป็นผู้ที่ศึกษามาดีแล้ว ศึกษามาดีแล้วเขาก็ให้เกียรติเรียกว่าดี ได้ไปได้มาปรากฏว่าปัจจุบันนี้ก็ปากเขาเลย ภาษาเหนือเขาก็ผิด ชัดเจนในแต่ว่าเป็นผู้ที่มีปัญญาระดับคนไม่ได้สั้นๆไม่จบไม่สึกไม่สึกไป สึกไปแล้วก็ยังสามารถนำหลักของศาสนาไปใช้ได้ เพราะอะไร เพราะว่าพอสึกไปแล้ว นำไประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันของพระได้อย่างน้อยศีลห้า เราจะสังเกตว่าศีลห้าข้อที่เราสมาทานกัน มีข้อไหนที่เรารักษาได้บ้าง ข้อแรก ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่หรือว่าข้อห้า เรื่องจากการฆ่าสัตว์เราได้โยมมาสังเกตว่า ฆ่าสัตว์ ข้อสองห้ามในการลักทรัพย์ เรื่องที่เราแก่เรา แก่โลกเรา ดูเหมือนว่าเราได้สอบได้อะไร เราฆ่าอย่างเดียวใช่ไหม แล้วไอ้ข้อข้อที่สามเนี่ยเราถามว่ามันโลกมันไม่ได้ รักษาได้ ข้อสาม มันไม่ใช่ของ หรือแม้แต่ข้อมุสา โกหกคนที่อยู่ใกล้ชิดติดตัวถามจริงว่ามัน ข้อสุดท้ายที่น่าสนเราสังเกตว่าข้อสุราเมรัย ไอ้คำว่าสุราเมรัยนี่หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่มึนเมาแล้ว มันท่วมมันท่วมมันครอบคลุมเวลาในชีวิตของเรา ยาก เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าอาราธนาแค่ห้าข้อเนี่ยเรารู้เลยว่าเราข้อไหนบ้าง แล้วโยมคิดว่าพระที่จะต้อง ศึกษาข้อร้อยข้อสองร้อยยี่สิบกว่าข้อมันเยอะไหม ไม่มากนะ เวลาไปหาเราพระมาบอกชีวิตของฆราวาสกับพระ ต่างกันมาก พระเนี่ยเหมือนกับ มันต้องใช้ชีวิตแบบทวนกระแสโลก ไอ้ที่น้องตามองที่เป็นที่ไม่ดูแล้วเป็นได้เป็นอะไรมันต้องมองมันเกี่ยวกับชีวิต แล้วยิ่งเราเข้าสู่สังคมสูงวัยแล้ว เราต้องระวังตัวด้วยนะ ระวังตัวที่มันจะล้มไหมมันจะเจ็บป่วยไหมได้ ทุกวันนี้คนที่มาส่งงานไปหาพี่หาน้อง มันเป็นการบอกคร่าวๆว่าเออทำงานไม่ยาก ไม่ได้หรอกนะ ส่งต่อเขาจะได้รู้ว่าเออกิเลสมันไม่ตายบาปต่างๆไปแล้ว เพราะฉะนั้นโอกาสที่มีไลน์กลุ่มใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะแต่ขอฝากว่าไลน์ไม่ใช่หมายความเฟซไลน์ที่เขามีกันอยู่ ไม่ได้หมายความว่ามันมีเอาไว้เพื่อจะเอาไปด่าตามเฟซตามไลน์ มีไลน์เอาไว้ยืมเงินไม่ใช่ เอาไว้ติดต่อกันว่าเอออาตมาหรือว่าโยมคนนั้นคนนี้ยังอยู่นะใช้ให้เป็นประโยชน์ อย่างไรก็ตาม เมื่อสามารถที่จะสึกออกไปแล้วศึกษาข้อวัดปฏิบัติต่างๆศีลห้าข้อขอรักษาข้อใดข้อหนึ่งเอาไว้ก่อน พอบวชไปแล้วก็บอกเป็นผู้รู้ดีประการที่สามบอกว่าเป็นคนที่มีความสามารถดีบางคนเนี่ยอาราธนาศีลอาราธนาธรรมได้กล่าวคำถวายสังฆทานกล่าวคำถวายงานศพงานอะไรต่างๆเขาอาศัยคนที่ศึกษาคนเคยบวชมานั้นแหละถามว่าคนปกติธรรมดาอาราธนาศีลยังไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นคนที่เคยบวชเด็กมาแล้วเนี่ยพวกนี้จึงเป็นคนที่มีความรู้ดีมีความจำดีมีความประพฤติดียิ่งน่าเชื่อถือ ประการต่อไปท่านบอกว่าเป็นคนที่มีคุณก็คือมีคุณประโยชน์กับตัวเองและมีคุณประโยชน์กับสังคมด้วย ลำดับต่อไปบอกว่าคนที่สึกไปแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพ เพราะมันผ่านการขัดเกลาแล้ว สุดท้าย เป็นคนที่มีคุณธรรม บวชมาแล้วก็ดีสึกไปแล้วก็ดีมีคุณ ดังกล่าวแล้วทั้งทางฝ่ายทางโลกทางธรรม เพราะฉะนั้นการบวชครั้งนี้แม้ว่าจะเป็นการบวชระยะสั้นเป็นการบวชชั่วคราว อาตมาขอให้นาคธนพลได้ศึกษาตั้งใจให้ดีว่าเราจะบวชเอาบุญ ถ้าเราจะบวชเอาบุญฝึกกายวาจาให้ดีก่อน พ่อแม่เขากราบเขาจะได้กราบจริงใจ มันจะได้ไม่เกิดโทษกับเราด้วย เพราะเขากราบเขาไม่ได้กราบลูกกราบหลานเขากราบผ้ามาสักการะเขากราบคุณงามความดีของลูกของหลานที่เขามาฝึกตัวเองเขาเข้ามาบวชเข้ามาอบรม ยิ่งใจของตัวเอง สะอาดมากเท่าไหร่บุญกุศลก็ยิ่งมากขึ้น บุญกุศลนั้นเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสกล่าวเอาไว้เป็นสาเหตุดีอยู่แล้วแต่ไม่ใช่หมายความว่ามันจะบังคับให้คนมาทำความดีได้ บุญมันไม่สามารถบังคับได้ แต่ถ้าหากว่าคนที่มีเจตนาเป็นกุศลแล้วเขาก็สามารถที่จะเอาชนะใจตัวเองประกอบในการงดเว้นบางส่วนบางอย่างมันก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่งดเว้นได้มากเท่าไหร่บุญก็เกิดเป็นเป็นการพัฒนาใจเรามากเท่านั้น ในนามของท่านเจ้าภาพซึ่งในวันนี้ประกอบด้วยท่านคุณโยมย่าซึ่งไม่ได้มา คุณโยมตาคุณโยมยายก็คือคุณโยม สุเทพคุณโยมทัศนีคำพิจาร คุณโยมชินกรจันทองซึ่งเป็นคุณย่า ในวันพรุ่งนี้ จะได้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ก็คือ ปกติแล้วไม่มีใครฆราวาสเขาไม่สะพายบาตรเลย แต่พรุ่งนี้โยมพ่อจะได้สะพายบาตร เพราะบาตรเป็นอุปกรณ์สำคัญที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานให้พระภิกษุ ใช้บิณฑบาตข้าวปลาอาหารของญาติโยมมาบำรุงเลี้ยง ได้ข้าวข้าวปลาอาหารที่โยมเขาใส่มาเขาสาธุเขาจะอธิษฐานทุกอย่างเลยคือเอาภาชนะอันประเสริฐไปรับของที่มันที่บอกว่าเป็นของที่โยมเขาถวายด้วยบุญ ยกมือไหว้กราบแล้วก็ถวายมา ก่อนที่จะบริโภคขบฉันภัตตาหารเขาก็ต้องพิจารณาก่อน อาหารนี้มันเหมาะกับจริตของเราไหมมันมีก้างไหม บริโภคขบฉันไปแล้วมันจะเป็นอันตรายต่อธาตุขันธ์หรือเปล่าอันนี้เป็นเป็นการพิจารณาหยาบๆทำคนทางโลกไม่ต้องพิจารณาเขาเห็นขึ้นมาเขากินเลยแต่พระต้อง ก่อนบริโภคต้องพิจารณา พรุ่งนี้คุณโยมชินกรจะได้ ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ก็คือได้อุ้มบาตร ได้สะพายบาตร มารดาก็จะได้หลังจากอุ้มท้องมาเก้าเดือนแล้วพรุ่งนี้จะได้อุ้มพระไตร คนโบราณเขาบอกว่า สมัยก่อนเนี่ยเขากั้นสัปทนนะโยมเขากั้น เขากั้นให้แม่นาค เขาไม่ได้กั้นให้นาค สมัยก่อนเขาบอกว่าคนโบราณสมัยก่อนเขากั้นสัปทนให้กับแม่นาค เพราะว่าแม่นาคเนี่ยอุ้มท้องมาเก้าเดือน หนักมาก เขาก็เลยเอาสัปทนมากันแดดกันฝนให้กับแม่นาคให้กับปู่ย่าตายายที่อุ้มพระไตร ปัจจุบันเนี้ยค่านิยมดังกล่าวมันมันใช้ผิดไปก็คือเอาไปกั้นนาค อาตมาก็เลยบอกว่าให้โยมเขาเตรียมของสัปทนไว้สองคันคันหนึ่งเอาไว้กั้นนาคคันหนึ่งก็เอาไว้กั้นสำหรับคนที่อุ้มพระไตร เพราะเขาให้ความสำคัญสำหรับคนที่อุ้มพระไตรอุ้มท้องมาเก้าเดือนเลี้ยงดูมาอาจจะเป็นของคุณยายคุณป้าต่างๆพี่ป้าน้าอามีความสำคัญทั้งสิ้น ตาเวลาที่จะได้จับชายผ้าเหลืองของลูกเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ลูกหลานทั้งหลายเพราะฉะนั้นคติธรรมเขาบอกว่าจับชายผ้าเหลืองของลูก ไปสู่สวรรค์เนี่ยคติเขาบอกว่ามันไม่ได้หมายความว่าเอามือจับผ้าเวลาเข้าประตูโบสถ์สมัยก่อนโบสถ์ประตูมันต่ำ ประตูโบสถ์ต่ำเขาก็ให้ก้ม ถ้าไม่ก้มหัวแตก ถ้าวิธีการของคนสมัยก่อนทำยังไงทั้งหลายก่อนจะเข้าโบสถ์ต้องยืนก้มศีรษะ คือกลัว จะไปกระแทกกับ คานด้านบน อันนี้ธรรมเนียมคนโบราณ ปัจจุบันก็คือค่านิยมเปลี่ยนไปก็คือต้องเอามือแตะประตูโบสถ์ แต่ดูเหมือนว่าไม่ใช่ ประตู อุโบสถวัดมาสู่โลกาภิมุขคือเอามือแตะมันตกมาบ้างหัวแตกก่อน ไม่นิยม เออคนโบราณเขาใช้คติแบบแปลกๆเหมือนกัน มาปัจจุบันเขามีคติทางที่ดีแต่ว่าปัจจุบันเราใช้ผิด ผิด ผิดคติเลยนะครับ พอเข้าสู่โลกหน้าปรากฏว่าคนก็จับรวมก็คือว่าลูกหลานพาปู่ย่าตายายเข้าสู่ พระพุทธศาสนาแต่ได้เห็นว่าเป็นศาสนาทางชั่วคราว เพราะฉะนั้นรัตนยานุภาเวนะ ขอเดชะพุทธคุณ คือพระกำจัดทุกข์ ขอเดชะพระธรรมรักกำจัดพานให้ไพศาลผุดผ่อง พ้นผองภัย ขอเดชะหมู่พระหมู่พระสงฆ์ กำจัดโรคให้เสื่อมโศกสาธุชนจนเกิด จนเกิดไข ขอเดชะพระรัตนตรัยตั้งฉัตรชัยเจริญชนเจริญศีลสุขทวีคืน สุขทวีคูณจงทุกประการธรรมิกถา ปพชา วิสาขถาแสดงมาโดยประสงค์ ขอจงยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ กุศลเจตนาอันจะปรากฏเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลายในวันพรุ่งนี้ จงมีแก่หมู่ญาติทุกคนสาธุชนทุกท่าน ให้ถือว่าพระพุทธราช คือเรา ทั้งหลายจะได้เกิดกุศลทั้งหลาย จะได้ไม่เสียเวลาในการสละกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังแรงได้ เพื่อที่จะให้ก่อเกิดกุศลในการอุปสมบทในนี้ บุญกุศลส่วนหนึ่งใดที่ท่านได้ทำมาบำเพ็ญดีแล้วจงสนองย้อนไปสู่ทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้านาค ปู่ย่าตายายตลอดจนกระทั่งบิดามารดาให้เกิดปีติสุขในธรรม บุญกุศลที่เกิดขึ้นอย่างนี้ก็จะน้อมนำให้ท่านทั้งหลายได้เห็นว่าพระพุทธศาสนา ให้พวกเราทั้งหลายได้ชัดได้ชัด ได้นำเราเข้าสู่ในเรื่องของความสงบสงบชั่วระยะ จนกระทั่งสามารถที่จะทำให้อยู่เย็นเป็นสุข ธรรมีกถาอวสานเหตุขอแต่สุดนี้ เห็นว่าสมสมัยได้เวลาขอยุติไว้และบทไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
หันธรรมยังพุทโธสาเต ธรรมเทสนังสาธุการังกโรมาเส สาธุสาธุสาธุ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เรียนกราบพระพร้อมๆกันอีกครั้งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ